มีอะไรมาส่งเนาะทีนี้ พัสดุ โอ้ น่าจะเป็นอาหารทะเล ผมมาต้อนรับเหรอเด็กๆ ส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะฮะ นอนอย่างเดียวทั้งวันเลยเนี่ย พอมีคนมาก็มองว่าใครมา แล้วก็เดี๋ยวก็ไปนอนฮะเนี่ยเพิ่งตื่น ชูก้าเพิ่งตื่น มาแล้วจ้า อึ๊บ เหนื่อยมากเลย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับวันนี้มีของจาก FC นะครับส่งมาจากภาคใต้ แต่ว่าท่านอยู่ภาคไหนไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> ท่านสั่งมาจากภาคใต้นะฮะ
ภาคใต้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ส่งมาให้ กับพวกเรานะผมเป็น ปูรอบที่แล้วส่ง กุ้งกับปลา
ปลาปลาหมึก
แม่ชอบมากเลย happy มาก
ไม่ happy มาก
ช่วงนี้ก็เลยได้ทานปลาติดใจ
เป็นอาหารทะเล
ปลากายก็อร่อยมากนะฮะ
ใช่อ่ะแกะ
เดี๋ยวมาดูว่าท่านส่งอะไรมานะเป็นกล่องใหญ่มาก FC หนักมากเอ้ย
เออ
แต่เมย์น่าจะเคยเกริ่นไว้แล้วล่ะ
น่าจะหนักจริง เคยเกริ่นแล้ว
น่าจะเคยเกริ่นไว้แล้ว โอ้แพ็คมาอย่างดีเลยอ่ะ จากชุมพร
อ๋อชุมพร
ชุมพรนี่ภาคใต้อยู่เนาะ
อืม
โอ้เมย์ดู
โอ
โอ้้ ปูตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
ปูหรืองู
ปูตัวเบอเริ่มเลย ดูเม้
โอ
ย์ดูนะนี่
ดูอยู่ดูอยู่
โอ้
โอ้อาชิต้าตื่นเต้นมาก
ตัวใหญ่มาก นี่ โอ
โอ้้
ปูทั้งหมด1 2เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว
ไหม
โอ้เมย์ดูดิ แม่ต้องชอบแน่นอนเลยเอามาผัดอะไรนะผัดข้าวผัดปู
นี่ไงถ้าข้าวผัดปูมีกันเชียงปูโลละ2,000นี่
ฮะ 2,000 เลยเหรอ
ใช่
โอ้
เราต้องกินน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
แบบประมาณว่า กินแบบยอม
คุณป้าบอกว่าให้สั่งให้มาชิมก่อน
เดี๋ยวต้องแกะให้ FC ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ
อ่ะฮะ
เผื่อบางท่านอาจจะดูอยากรู้ว่า 2,000 กิโลละ 2,000 นะฮะ FC เนี่ยโอ
อู้้
ให้แกะดูนะฮะ นี่
โอ้
มันสุกไหมเนี่ยตอนเนี้ยคือกินได้ใช่ไหม
น่าจะสุกอยู่นะ
ไม่มีกลิ่นแบบว่า
ขาว
กลิ่นคาวอะไรนะสดมากนี่นะปู แล้วก็ อันนี้ก็ปูนะฮะ
ถุงละกี่ตัว
1 2 3 4 5ประมาณ5ตัว1 2 3 4 5 5ตัว
อ่ะ
2
ค้นหาสมบัติต่อ
3โอ้มหกรรมแห่งปู
เอาไม่พอแล้วเอาถาดมาเพิ่มก็ได้
3 3นะ FC
น้ำมันออก
นี่ปูอย่างเดียวเลย
โอ้ สี
4
่
5ประมาณ25ตัว
โอ
นี่
้
สุดยอดเลย
เป็นเนื้อข้างใน นึ่งมาให้แล้วพี่หนิง
นึ่งมาแล้วเรียบร้อย
ใช่
อ๋อมีหน้าละปูถึงออก
เป็น
เหลืองๆ
สีส้ม
สีส้มๆอันนี้คือนึ่งมาแล้ว
ใช่
แล้วก็ตอนแรกที่ส่งมาเนี่ย ผมก็กะว่าเดี๋ยวจะรอเมย์ก็ไม่ได้เอาใส่ไว้ตู้เย็นแต่ปรากฏว่าน้ำแข็งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ FC ผ่านมาประมาณ1ชั่วโมงแล้ว
เดี๋ยวเราเจาะเอาน้ำออกแล้วเราก็แช่ฟรีซเลย
โอเค
อื้อหือ
โอเคนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะครับ ที่ส่ง ปู ทั้งปูเป็นตัวแล้วก็อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
กันเชียงปู
กันเชียงปูมาให้เป็นครบเซตเลย ผมว่าแม่กลับมานี่ต้องตกใจแน่นอนเลยว่า แปลปูน้ำโขงมาแต่ว่า
<laughs> ปลาน้ำโขง
ปลาน้ำโขงมาแต่ว่า
ปูทะเลก็มารออยู่
ปูทะเลก็มารออยู่เซตที่แล้วนี่คือแบบว่า กินแบบว่าอร่อยมากเลย ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวจะ ผัดแล้วก็ให้คุณแม่เลาะโชว์ฝีมือแล้วก็ผัดให้ทาน่
ใช เจาะน้ำเฉยๆนะพี่เน่ง
จริงๆตอนที่มา พี่ก็ต้องแช่ฟิตเนาะ แต่ไม่เป็นไร
กันเชียง
เดี๋ยวไปแช่เย็นก่อนนะครับ โอ้ โอเค รสจ่อยังทานไม่หมดเลย ตู้เย็นก็โชคดีที่เอามาจากที่จำปาดงนะฮะ FC เพราะว่าแม่เขาจะมีเป็นแบบว่าตู้เย็นเป็นตู้เล็ก ก็เลยจะใส่ของได้ไม่ค่อย ครบเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยว เราเอามาปุ๊บก็ได้ใช้เลยดีมากเลยอะ ดีที่ตัดสินใจว่าเอามาด้วย กลายเป็นร้านอาหารทะเลไปละ เมนูสุดพิเศษ เต็มตู้เย็นแล้ว เดี๋ยวจะทานเผื่อ FC นะครับ อันนี้ปลากายนี่อร่อยนะ
เอาลงมาชั้นข้างล่าง
อันไหน
พี่เหน่งปลากายอะ
เอามาละคืออันเนี้ย ไม่จำเป็นต้องแช่ช่องฟรีซใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่นะเอามาแช่ช่องฟรีซพอแช่ช่องฟรีซเสร็จ
ที่ หนูเอาลงมาข้างล่างเมื่อเช้าแม่ก็เลยเอาไปทอดได้เลย
นะไม่ต้องเอามาแบบละลายอะไรเงี้ย โอเค
น้องปูอยู่ในตู้เย็นแล้วขอบคุณค่ะ กำลังทำกับข้าวให้เด็กๆนะคะ เป็นผัดตับ ตับนี่จะไม่ได้ให้กินบ่อยนะคะ <laughs> ให้กินนานๆทีนะ แล้วเราก็จะผสมอาหารเม็ดลงไป เราก็จะคลุก
วันนี้ฝนตก น้องๆก็นอนทั้งวันเลยนะฮะ
ใช่
บรรยากาศมันน่านอนเหมือนคนเนี่ยแหละฮะ FC เนี่ยเป็นตับนะ FC
เราก็จะค่อยๆคลุก
เดี๋ยวก็ได้กินแล้ววันนี้พิเศษหน่อยเพราะเป็นวันอาทิตย์ ไม่ได้กินบ่อยๆนะ
ตับอะไม่ได้กินบ่อยๆนะ
เดี๋ยว FC จะบอกว่าอ้าวโอ้กินตับทุกวันเลยเหรอไม่ใช่นะ FC ก็ปนๆกันไปนะฮะ
ใช่
นี่ โอ้โหชูก้ามอง ชีต้าก็มอง วันนี้มี FC ส่งของมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปแกะกล่อง ดูว่าท่านส่งอะไรมาให้เป็นซีฟู้ดที่ แม่ชอบมากชอบมากเลย
โอเค พร้อมแล้ว
อ่ะโอเคพร้อมแล้วเด็ก
ห้วยน้องหมา เรารีบกินนะ ถ้าไม่รีบกินเดี๋ยวตัวอื่นมากินนะ
ๆวันนี้เมนูสุดพิเศษด้วยนะ เด็กๆเริ่มมองแล้ว ปากแปรเริ่มมองแล้วทำไมไม่เรียกกันเลยเนี่ยฮะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด นั่งลง